ถัดไปนะครับ เอ่อก็มีการออกมาย้ำเตือนนะครับ
อืม
ให้พี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับ รู้ทันกลโกงมิจฉาชีพ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ sms เนี่ย
โอ้โห มีเยอะ
เยอะมากหลากหลายรูปแบบ
คือคือโทรศัพท์ผมเนี่ยเข้าไปเปิดในข้อความนะ เยอะมากเลย
ยังไงก็เจอใช่ไหม
ไอ้เรื่องปล่อยกู้ได้สิทธิประโยชน์ลงทะเบียนอะไรเต็มไปหมดเลย
ผม เออ ใช่ผมว่าน่าจะเจอแทบทุกท่าน
ทุกคนเลย
นะ ทุกคนนะฮะชักชวนให้กดลิงก์แจกเงิน
ครับ อืม ครับ
ระวังนะครับ ตกเป็นเหยื่อสูญเงินนะครับถูกมิจฉาชีพหลอกลวงข้อมูลส่วนตัวด้วยนะครับ
อืม ครับ
ขอให้ประชาชนระมัดระวัง sms ที่ชักชวนให้มีการกดลิงก์ หรือติดต่อสมัครสมาชิก หรืออ้างว่าเป็นบริษัทห้างร้านต่างๆ มาแจกเงินแจกของรางวัลนะครับ
อืม
เพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็น sms ของมิจฉาชีพ
ครับ
อย่างสูงที่สุดเลย และขอให้มีการตรวจสอบข้อมูลกับบริษัทหรือห้างร้านที่ออกโปรโมชั่นด้วยนะครับ
อืม
ว่าเอ่อออกโปรโมชั่นมาจริงหรือเปล่า
อืม
อะไรจริงหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่อะโดยโดยพื้นฐานอะ อย่างพวกสถาบันการเงินอะเขาเขาไม่ส่งข้อมูลมาในลักษณะอย่างนี้หรอกนอกจากว่าเป็น message ที่ที่เราไปสมัครเอาไว้
ครับ
เงินเข้าเงินออกอะไรอย่างนั้นอะ
อืม
อ่ะอย่างนั้นอะอาจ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 จะใช่แหละ
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโปรโมชั่นมาอย่างเช่นว่าคุณได้รับเงิน เอ่อ
เงินกู้
หนึ่งแสนบาทอะไรเงี้ยมีสิทธิ์กู้นะอะไรเงี้ยไปแอบ
อา
คือถ้ามาอย่างเงี้ยไม่ต้องไปอ่านเลย
ครับ
กดทิ้งไปเลยก็ได้บางทีเราไปกดเนี่ย
อืม
พอมันเข้าระบบไปแล้วเนี่ยอาจจะไปโดนล้วงข้อมูลส่วนตัวเขาก็เป็นไปได้
ใช่ คือเดี๋ยวเนี้ยบางทีเขามาอ้างจากห้างนู้นห้างนี้ บอกว่าคุณอ๊อฟเนี่ยได้รางวัล
อ่า อืมอืมอืม
ห้างนี้ห้างกอไก่
ครับ
อ่า ได้รางวัลพิเศษ อ่า คุณอ๊อฟ เฮ้ย เราเพิ่งไปห้างนี้มาพอดีเลย เมื่อเดือนที่แล้ว
เออ
โอ้ได้รางวัลเหรอวะ
ใช่ใช่
อ่า เข้าไปมีลิงก์เข้ามาให้เรากดเข้าไป กดเข้าไป ก็บอกให้เราไปใส่ข้อมูลส่วนตัว
อืม
อ่า ชื่อหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ อ่าหมายเลขบัญชีธนาคารพวกนี้แหละ
ใช่ใช่ นั่นแหละนั่นแหละครับ
เขาก็จะดูดข้อมูลตรงเนี้ย เอาไปเข้าระบบ
ของเขา
ของเขาต่างหาก
อืม
นะ และสุดท้ายบางทีเนี่ยมันจะต้องส่งรหัส โอ ที พี มาในเบอร์มือถือใช่ไหม เขาก็หลอกเราอีกว่าเดี๋ยวจะมีรหัสลับส่งไปที่คุณนะ
อ่าฮะ นั่นแหละ
ให้คุณบอกรหัสลับแก่เราด้วย
อ่า
อ่า อันนั้นเนี่ยเขาเอารหัสลับ โอ ที พี ไปเข้าทีนี้เป็นกุญแจสำคัญเลย
เรียบร้อยเลย
เขาไปเข้าบัญชีธนาคารเราได้เลย เงินหายเกลี้ยง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้นะครับ ก็ยังไงเห็นท่าไม่ดี ก็เรียกให้คนในบ้านมาช่วยกันดูก่อน
ใช่แต่
อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไร
ใช่แต่อย่างเราสบายใจได้เงินในบัญชีมีไม่เยอะ
เราไม่มีอยู่แล้วนะ ได้ไปเต็มที่ก็สี่ห้าร้อย
<laughs>
นะครับ หรือว่าแจ้งตำรวจไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัย
เอาเอ้ยก็ดีกว่าดีกว่าครับ
อ่า นะครับ